สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา วันนี้พบกันนะครับ วันอาทิตย์วันที่เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นวันอาทิตย์ ในพระวาจาวันนี้ซึ่งก็แน่นอนเป็นเรายังอยู่ในเรื่องราวของหนังสือบทศิลานะครับก็นำมาฝากกันนะครับวันนี้จะมีข้อความที่ยาวสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า ก็เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็อ่านไปแล้วก็ฟังไปเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะได้ข้อคิดพิจารณาต่างๆนะเป็นต้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันพระเจ้าให้ได้นำไปปฏิบัติ ในวันนี้บทศิลานะครับก็ยังอยู่ใน บทที่สิบเอ็ดนะครับข้อสิบสอง ถึงข้อยี่สิบแปดนะครับก็ยาว หัวข้อบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว บางคนเฉื่อยชาต้องการความช่วยเหลือ เขาไม่มีทรัพย์สมบัติมีแต่ความขาดแคลนถึงกระนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทอดพระเนตรเขาด้วยความโปรดปราน ทรงยกเขาขึ้นจากความตกต่ำ ทรงโปรดให้เขาไม่ต้องน้อยหน้าผู้ใด จนคนจำนวนมากต้องประหลาดใจความสุขและความทุกข์ชีวิตและความตายความมั่งคั่งและความยากจนล้วนมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ของประทานจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคงอยู่กับผู้ยำเกรงพระองค์ ความโปรดปรานของพระองค์บันดาลให้เขามีความสุขตลอดไป บางคนร่ำรวยเพราะขยันและประหยัด บำเหน็จที่เขาจะได้รับคืออะไร เขาคงจะคิดว่าฉันพักผ่อนได้แล้วเวลานี้ฉันมีกินมีใช้สบายแล้ว แต่เขาหารู้ไม่ว่าจะสบายเช่นนี้ได้นานเท่าไหร่ ก่อนตายเขาต้องทิ้งทุกสิ่งแก่ผู้อื่น จงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ทำงานอย่างขมักเขม้น จงประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองจนถึงวัยชรา อย่าแปลกใจที่คนบาปประสบความสำเร็จ จงวางใจในพระเป็นเจ้าและเอาใจใส่ในการงานของท่าน เพราะเป็นเรื่องง่ายสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทรงบันดาลให้คนจนร่ำรวยขึ้นโดยฉับพลัน ผู้ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพระพรจากพระองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ พระองค์จะทรงบันดาลให้พระพรบังเกิดผลอย่างรวดเร็วอย่าถามว่าฉันต้องการอะไรบ้างแต่บัดนี้ฉันจะจัดการทรัพย์สมบัติอย่างไรอย่าพูดว่าฉันไม่ต้องพึ่งใคร แล้วอันตรายใดจะมากล้ำกลายได้ เมื่อมีความสุขเราก็มักจะลืมความทุกข์เมื่อมีความทุกข์เราก็มักจะลืมความสุข เป็นเรื่องง่ายสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันที่คนหนึ่งตาย ที่จะทรงตอบแทนเขาตามความประพฤติ ความทุกข์เพียงชั่วโมงเดียวทำให้ลืมความสุข ในวาระสุดท้ายของมนุษย์กิจการของเขาจะถูกเปิดเผย อย่าประกาศว่าผู้ใดมีสุขก่อนที่เขาจะตาย เพราะเราจะรู้จักคนหนึ่งได้อย่างไรอย่างแท้จริง ก็เมื่อเขาสิ้นชีวิตเท่านั้น ครับพี่น้องก็เป็น พระวาจาเป็นสิ่งที่ บุตรศิลานำมาแล้วก็เตือนประชาชนเตือนพวกเราด้วยนะครับในขณะนี้หัวข้อก็บอกว่าจงวางใจในพระเจ้า เพียงพระองค์เดียวนี่ก็เป็นเป็นหลักใหญ่อยู่แล้วเป็นความเชื่อเป็นความมั่นใจของเราอยู่แล้วที่บอกว่าเราเป็นลูกเป็นบุตรพระเจ้านี่พระเป็นเจ้าเป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าเป็นบิดาของเรามีพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่มีอะไรต่างๆเหล่านี้ในความเชื่อที่เรามีเนี่ยนะครับ ในความเชื่อที่เรามีต่อพระเป็นเจ้านั่นเองถ้าเป็นความเชื่อที่แท้จริงเราก็จะมีความวางใจในพระเจ้าบุตรศิลาก็บอกให้เรามีความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะ เป็นพระองค์นี่แหละที่ทรงสร้างเรามาเป็นพระองค์นี่แหละที่ทรงบันดาลให้เราดำเนินชีวิตไป และให้เกิดสิ่งต่างๆกับชีวิตของเราใน ประจำวันจะเป็นความสำเร็จหลายครั้งเป็นความล้มเหลวเป็นความสุขความทุกข์อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็เป็นพระเป็นเจ้าแต่ให้มั่นใจว่าผู้ที่มีความวางใจในพระเจ้า ผู้ที่ยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นั้นจะได้รับความเมตตารับพระพรและเขาจะสามารถ เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ได้ใน ชีวิตของเขานี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในขณะที่เจริญชีวิตในโลกนี้นั้นก็พระองค์ใน บุตรศิลาก็บอกว่าในตรงนี้ก็บอกว่า ให้ระลึกนึกถึงเสมอว่า ของประทานจากองค์พระเจ้านั้นคงอยู่กับผู้ที่ยำเกรงพระองค์ว่าผู้ที่ยำเกรงพระเป็นเจ้าที่เชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าจะได้รับพระพรรับของประทานจากพระองค์ บำเหน็จที่ได้รับก็คือ ความ สุขความสำเร็จหรือว่า ความก้าวหน้าในชีวิตในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นการวางใจในพระเจ้ามีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้านั้นเป็นสำคัญมันสำคัญสำหรับพวกเราที่ที่เป็นมนุษย์ในสมัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันเนี่ยที่เรามีชีวิตอยู่เจริญชีวิตไปเนี่ยนะครับก็ขอให้เราได้มั่นใจและก็มีความเชื่อมีความวางใจในพระองค์นะให้มั่นใจในพระพรและพระเมตตาของพระองค์ เมื่อมีความสุขเราจะลืมความทุกข์เมื่อมีความทุกข์เราก็จะลืมความสุขและคนเรามักเป็นอย่างนี้นะแต่ความจริงแล้วในความสุขในความทุกข์นั้นน่ะมันจะอยู่กับชีวิตของเราขณะที่เรา มีชีวิตในโลกนี้และ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันจะ จบสิ้นเมื่อเราจะต้องตายต้องจากโลกนี้ไปนี่นะ บุตรศิลาจึงจึงบอกไว้ในสุดท้ายของพระวาจาในในในพระวาจาวันนี้คือบอกว่า ในวาระสุดท้ายของมนุษย์กิจการของเขาจะถูกเปิดเผย อย่าประกาศว่าผู้ใดจะมีสุขก่อนที่เขาจะตายเพราะเราจะรู้จักคนหนึ่งได้อย่างแท้จริงเมื่อเขาสิ้นชีวิตเท่านั้นหมายความว่าเมื่อเขาจบชีวิตของเขาแล้วในโลกนี้เนี่ยก็จะรู้จักเขาอย่างแท้จริงในความเป็นจริงของเขาจากลูกหลานที่มา เคารพมา แสดงออกซึ่งความรักความห่วงหาอาทรอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง วันพระเจ้าวันอาทิตย์นะหัวข้อก็เหมาะเหม็งทีเดียวก็คือบอกว่าให้วางใจในพระเจ้าแต่องค์เดียวใช่ไหมให้เราได้มีความเชื่อความไว้ใจในพระองค์และเจริญชีวิตของเราเป็นประจักษ์พยานเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นขอทุกคนทุกท่านมีความสุขในวันพระเจ้า ทำวันพระเจ้าให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการกระทำความดีด้วยการกระทำความรักต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราโดยเฉพาะคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับขอพระพรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด